อันนี้ไม่รู้ต้องไปถามฮุนเซนอย่าถามผมผมไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ผมก็ถามหลวงป้อมว่า อันนี้ฮุนเซนเล่นมุกอะไร
ฮะ
เขาเล่นมุกอะไรเขาเล่นลูกเล่นยังไงถึงเขาออกข่าวอย่างนี้
ไม่รู้เนี่ยก็เขาไม่ต้องถามลุงอากันเลย <laughs> ลุงหลานอะไรกันเลย ว่ากันไป ผมไม่รู้เรื่องหรอก
เขารู้ว่าอีก3 เดือนเปลี่ยนนายกนะเขาอ่านการเมืองไทยเนี่ย
ก็พูดไปเรื่อย ก็พูดไปการเมืองไทยก็เรื่องของการเมืองไทย เป็นเรื่องระบอบประชาธิปไตยของคนไทย ไปฟังไว้แล้วอย่าไปฟังมันไม่ต้องไปฟังมัน
อย่าไปฟังมันนะ
ก็พูดไปอยากจะพูดอะไร
บางคนยังวิเคราะห์ต่อว่าฮุนเซนน่าจะหมายถึงชื่อออ่างหรือชื่อ ปอปลาชื่อโน้นชื่อนี้ก็วิเคราะห์กันไปใหญ่โต
มันโอ้ยวิวก็คนไปมันตัวมันก็ไม่รู้โถมันจะไปรู้ได้ไงอยู่ประเทศกัมพูชา ก็ว่าไป
อย่าไปให้ราคามัน
ไม่ต้องไปสนใจ